สือเนตรนารีป หก ในท้องเรื่อง มนรัก ราเมง
ท่ามกลางความแห้งแล้งของท้องทุ่ง ของพื้นที่ระหว่างจังหวัดคิมิโนโตะ ประเทศอายิโนโมโตะ
มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งทำมาหากินกันตามประสาพ่อแม่ลูก มีอะไรก็กินกัน สุโค่ยเป็นลูกครึ่งลาว ไทย ญี่ปุ่น สิงคโปร์ เยอรมัน
สุโขยแม่เตรียมห่อข้าวให้ลูกแล้วนะ ห่ออะไรครับแม่ แม่ห่อผัดผักบุ้งเก็บมาจากเมนข้างบ้านเราน่ะลูก กินได้ใช่ไหมครับแม่ กินได้ลูก เมื่อวานข้างบ้านก็เก็บมากินเหมือนกัน
เป็นไงแม่
เข้าเมนเลยลูก
แม่กินผักบุ้งไหม
ไม่แย่งกันกินเลยติดคอตาย
โอ้ยเนาะจะสั่นผมไปโรงเรียนก่อนนะครับ
ไปไป ไปไป ตั้งใจเรียนนะลูก มามามาให้แม่
โอ้ยโอ้ยจบม หกเราจะทำงานอะไรกันดีเพื่อน
เราว่าเราจะไปเปิดก๋วยเตี๋ยวที่สัญญากับแม่ไว้ว่า ต่อจากนั้นเราก็จะไปเปิดร้านแฟรนไชส์ต่อ
ป้าฝันดียังยังไงเราก็เอากำลังใจช่วยนะ
ขอบคุณมากนะ
ในระหว่างทางไปโรงเรียน
ค่อยค่อยมาเราด้วยสิ
โอ้คิดว่าใคร นาเตะกลับบ้านทางนี้เหรอ
ค่อยมาทางนี้เราก็เลยเดินมาตามค่อยเราอยากคุยกับค่อย
อยากคุยกับเราทำไมอ่ะ
เขามักเธอเด้อ
เราก็รักเธอเหมือนกันแต่เขาไม่กล้าบอก
โอ๊ยอดีตสนิ่งหลายฉันเอง
โอ้ยโอ้ยรู้หรือรู้หรือยัง นาเตะจะแต่งงานวันพรุ่งนี้นะ
ฮะแต่งกับใครหรอ
ได้ยินว่าลูกเศรษฐีน่ะ
นาเตนาเตนายอยากแต่งงานกับใครหรอ
แต่งงานกับเศรษฐีอ่ะ เธอมันจนเราไม่อยากแต่งงานกับเธอหรอก
ทำไมอ่ะ คนจนมันไม่มีสิทธิ์หรอ ทำไมต้องทำกับเราแบบนี้อ่ะ คนจนแต่มันมีสิทธิ์ไหมโค้ช
ถ้าโขยมันรวยมันก็น่าจะดีกว่านี้ ไปเถอะเดี๋ยวพ่อเราเห็น
เธอพูดเองนะ
ยังไงลูกก็ต้องแต่งงานกับ คู่หมั้นที่พ่อเลือกไว้ให้
ไม่ ลูกมีคนที่คบอยู่แล้ว
มันเป็นใคร
พ่อลูกน้าชบาค่ะ
โอ้อยู่กูคุยมา กูตีแล้วกูตีอย่างนี้ ไม่ได้ใครมีไม่ต้องอะไรอย่างนี้
ทำไมพ่อต้องดูถูกเขาขนาดนี้ด้วย ทำไมพ่อต้องกีดกั้นความรักเราสองคน
ไม่ใช่ ลูกก็ต้องแต่งงานกับคู่หมั้นที่พ่อเลือกไว้ให้
ที่ร้านราเมง
ขายดีหรือเปล่าสุโคย
ก็เรื่อยๆนะ นาเตะผ่านมาทำไมหรอ
อ๋อ ฉันผ่านมาทางนี้พอดีฉันก็เลยแวะมาดูอ่ะว่าขายดีหรือเปล่า ทันใดซูนคิงก็เดินมากับลูกน้อง
ตอนนี้มีอะไรแพงๆบ้าง
คงไม่มีอะไรแพงหรอกพี่ เพราะคนมันจน โอ้ยพี่มายุ่งทำไมเนี่ย เรื่องนี้มันไม่เกี่ยวกับพ่อหรอกนะ กลับบ้านเรากันเถอะ
เอ้ย ถ้าอยากขายของดีๆก็เลิกยุ่งกับเมียข้าซะ ไปกลับบ้านเป็นตัวดีมาหาแฟนเก่าอยากกลับมาหามันใช่ไหม
นายยังไม่ลืมนาเตะอีกเหรอ
ลืมแล้วแต่ว่า แต่ว่ามันนึกถึงที่เขาดูถูกเราว่ามันจน ไม่ไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยนายก็มีเราอยู่
ขอบคุณมากเพื่อน
ค่อยๆเรากลับมาแล้ว
กลับมาทำไม
ซูนคิงถูกตำรวจจับแล้ว เขาก็เลยมาหาเธอ เธอก็รวยแล้วนี่ งั้นเราไปหาพ่อกันเถอะ
ขอโทษนะ มันไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว
ทำไมล่ะ
เพราะเรามีคนที่แอบชอบอยู่แล้ว
หลังจากนั้นมาสุโค่ยและฮิเดะช่วยกันทำมาหากิน ขยายแฟรนไชส์ร้านโคยะราเมงทั่วประเทศ และวางแผนจะขยายสาขาไปประเทศเพื่อนบ้านอีกด้วย ส่วนมาเตะก็กลับไปอยู่กับพ่อของเธอ ละครเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความอดทน ความขยันเป็นสิ่งนำพาให้ ให้สิ่งที่หวังไว้สำเร็จ
ตัวละครเป็นเพียงบทบาทสมมุติในการแสดงเท่านั้น ละครลูกเสือเนตรนารี ชั้นป หก ขอจบเพียงเท่านี้ ผู้แต่งไม่มีเจตนาพาดพิงใคร ขอบคุณค่ะ